สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับรายการดีๆกับสองเสือตะลุยทุ่งโดยผมเสือติ่งครับวันนี้เรามาที่เขาเรียกว่าเป็น เกษตรอีกที่หลายๆคนไม่เคยคิดฝันว่ามันโอ้โหทุ่งมันจะฟ้างใหญ่อะไรขนาดนี้ก็คือมันครับมันเทศเอาไปทำอะไรอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาบอกให้ทราบแล้วกันแต่ก่อนอื่นที่จะได้ ผลผลิตได้ดีขนาดนี้นะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทของ เรสแพรอทห้างหุ้นส่วนจำกัดเรสแพรอทนะครับแล้วก็ของบริษัทไรเคมิคอนจำกัดด้วยสนับสนุนโดยสบู่พอสเมติก วันนี้ผมอยู่ กับเจ้าของเขาเรียกว่า เจ้าของสวนเจ้าของไร่นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสหกรณ์การเกษตรเนินขามน้องเอ๋เจ้าประจำเจ้าเดิมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาเจอกันวันนี้อีกแล้วเหมือนเดิมครั้งที่แล้วเราก็ไปที่อะไรไร่มัน
ไร่มันค่ะ
ตอนนั้น ก็น่าจะประมาณนี้เหมือนกันนะ
อ๋อตอนนั้น
อีกเจ้าของของน่าจะเป็นของพี่วันเพ็ญ
ใช่ค่ะกำลังขุด
กำลังขุดแล้วมันกำลังแบบโหสวยงามดีเหมือนกันแต่มาแล้ววันนี้เรามาที่ส่วนของ
ใช่ค่ะ พี่อำนาจเลยค่ะ
พี่อำนาจใช่ไหมครับพี่อำนาจสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับพี่อำนาจ น่าจะอยู่กับสวนนานไปหน่อยครับเลย ดำไปนิดหนึ่งครับแล้วมาตากแดดกับเราอีก <laughs> วันนี้นะครับพี่อำนาจเดี๋ยวถามพี่อำนาจก่อนเลยก่อนอื่นเลยพี่อำนาจทำสวนมานานยัง
นานแล้วครับ
ทำสวนทำไร่นี่มานานแล้ว
ครับ
แต่ก่อนที่จะปลูกมันเคยทำอย่างอื่นมาไหม
ก็ทำอ้อยครับ
ปลูกอ้อย
ครับ
มันดีไหมอ้อยแล้วก่อน
อ้อยมันก็ดีครับแต่ราคาไม่ดี
ราคาไม่ดี
ครับ
มาเปลี่ยนเป็นมัน
เป็นมัน
ครั้งแรกเลยปลูกมัน ผลผลิตเป็นไงบ้าง
ผลผลิตก็มันก็ไม่ได้เท่าที่ควรครับ
มันได้น้อยใช่ไหม
ได้น้อยครับ
แล้วท้อไหมเนี่ย
มันท้อครับแต่ มันก็ถอยไม่ได้เพราะอาชีพของเราครับ
คืออาชีพของเราคืออาชีพเป็นชาวสวนชาวไร่อยู่แล้วเราก็ต้องทำนะ
ครับ ครับผม
แล้ว เอางี้พอทำมาตอนเนี้ย ทำไมไปรู้จักอะน้องเอ๋ได้ไง
พอดีผมเป็น
สมาชิกสหกรณ์
สมาชิก
อ๋อเป็นสมาชิกสหกรณ์โอ้โหรู้สึกว่าสมาชิกสหกรณ์นี่จะเชื่อ
สหกรณ์
คุณเอ๋ไปเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะ
คุณเอ๋พูดอะไรก็เชื่อหมดเลย
ครับ
ค่ะต้อง
จริงเหรอ
ก็
เชื่ออย่างเดียวต้องพิสูจน์ด้วย
ต้องเอามาลองเอาไปสูตร
อ๋อ อย่างเช่นตอนนี้ก็คือที่เราใช้อยู่พี่อำนาจใช้อยู่ใช้อะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็เอา 30-0 ลองพื้น
ก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมเอามาลองพื้นก่อน
ครับ ครับ
แต่ก่อนที่เรายังไม่เจอตัวนี้เราใช้อะไรทำ
ก็ ปุ๋ยตาพวกมา
ทั่วๆไปเยอะแยะมา
ทั่วไป ครับ
แล้วมันไม่เห็นผลใช่ไหม
มันไม่เขียวนานเท่านี้
เพราะแต่อันนี้คือเขียวหน้าเลยใช่ไหม
ครับเขียวนานครับ
อ๋อแล้วมาลองลองตัวนี้ลองพื้นก่อน
ครับ
ลองพื้นแล้วทำไงต่อ
แล้วคราวนี้ก็พอได้สัก เดือนกว่าๆหรือเดือนครึ่ง
อืม
ผมก็จะแทกลง
อืม
ค่ะ
ก็รอฝนครับเก็บหญ้าแล้ว
อ๋อ
ลง
รอฝน
อืม มันนานไหมฝ่ายเราสมมติเราลงตอนช่วงนี้มันน่าจะประมาณอันนี้พี่ลงเดือนไหนเนี่ยประมาณ
เดือนมีนาครับ
มีนา
ครับ
มีนาก็อันนี้ประมาณสัก2 เดือน
ครับ
ใช่ค่ะ
2 เดือน
2 เดือนก็คือรอฝนก็จะประมาณสักกรกฎาอะไรอย่างนี้
นี่ผมไอ้นั่นไปแล้วครับผมแทกขึ้นแล้ว
แตกขึ้นไป
อ๋อ
ครับ
แล้วค่ะ
อืม
ผมได้ผลชุดแรกมาเลย
มันก็เลยงามเลยใช่ไหม
ครับผม
ใช่ค่ะ
ได้ใส่ปุ๋ยไปอีกรอบหนึ่ง
ก็คือ
ปกติมันต้องใส่กี่รอบนะคุณเออย่างเงี้ย
ก็คือของพี่เขาเนี่ยเขาก็คือใช้รถแท็กล่องคือแท็กลงก่อนเพื่อที่จะเก็บหญ้า
อืม อ่า
ค่ะพอฝนมาปุ๊บพอฝนตกปุ๊บดินมีความชื้นปุ๊บเขาก็จะหว่านปุ๋ยก่อนหว่านปุ๋ยนำเพื่อที่จะแทกร่องขึ้นแทกร่องขึ้นหมายถึงแทกร่องให้มันพรวนดินที่ต้นทำให้ปุ๋ยอยู่ที่ต้นเลย
อืม อ่า
มันจะประกบกันอยู่กับดินแล้วก็ต้นเลยก็เหมือนเราใส่ปุ๋ย
อ๋อเท่ากับตอนนั้นคือยังไม่ได้มีต้นใช่ไหมหมายถึงว่าแท็กร่องมันยังมีเป็นที่ดินเปล่าๆก่อนใช่ปะ
มีค่ะ
มีครับมีต้นครับต้นก็อยู่ประมาณสัก
มีต้นแล้วค่ะก็คือ
อ๋อประมาณ
ครับ
ศอกเดียวประมาณเนี้ยนะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นิดเดียว
ต้นประมาณนั้น
ค่ะ
ครับแล้วก็เก็บหญ้าก่อน
ก็เก็บยาก่อน
ครับ
อ๋อแล้วก็ต้องเอารถมาแท็กร่องเพื่อ
แทก
โกย
โกยโกยดิน
ข้าว
ใช่
ขึ้น
ดินขึ้นไปที่ต้นอีกทีกบอีกทีหนึ่งอ๋อปุ๋ยเท่ากับเหมือนปุ๋ยอะที่มันอยู่ตามร่องอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นไปที่
กบร่อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขึ้นไป
ต้นเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
พอเรารดน้ำหรือน้ำมาฝนมาปุ๊บมันก็
ได้กินเลย
ได้กินเลยเออเขาท่า
ค่ะ อันนี้ก็คือเขาจะประหยัดแรงงานคือใช้รถแทนแต่ปกติแล้วก็ถ้าปกติแล้วถ้าเราไม่ทำการแทกร่องหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะหยอดตามกก
อืมอืม อืม ตามต้นนะครับ
มันก็จะใช้คนงานเยอะเพราะว่ามันโอ้โหที่พี่เขากว้างขวางนี้เขาต้องใช้
อืม อ๋อ อันนี้ประมาณกี่ไร่พี่อำนาจ
คนเยอะมาก
ล็อกนี้ก็20 ไร่ครับ
20 ไร่
20
ครับ
โอ้โหมันแต่มันกว้างมากเลยนะผมบินโดรนไปนี่โอ้โหถึงแบบผมรู้สึกว่ามันโอ้โห กว้างกว่าอันนี้เป็นเทคนิคเลย ชาวสวนชาวไร่เนี่ยชาวนาก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีเทคนิคแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคุณเออย่างพี่วันเพ็ญเขาก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่ละคนไม่เหมือน ก็ ใช่ค่ะ
ของพี่เขาก็อีกแบบหนึ่ง
ค่ะส่วนของพี่เขาเนี่ยคือเริ่มแรกเลยเนี่ยเขาใช้30-00รองพื้น
อืม
รองพื้นหมายถึงตอนกำลังปลูกอะค่ะ
อืม
คือรองพื้น
ตอนไถดะ
ไถดะ
อืม
ยังไม่มีได้ปลูกอะไรไถดะ
ก็คือ
รองพื้น
อืม
ตัว
แล้วก็อบร่องขึ้น
30-00ตัวเนี้ยค่ะก็คือมันจะมีตัวเม็ด2100คือทำให้พืชค่อยๆค่อยๆกินค่อยๆทำงานไปเรื่อยๆค่ะจะไม่เหมือนพวกยูเรีย
อืม
100%ที่4600นะคะถ้าเกิด4600เนี่ยพอเจอดินไปปุ๊บก็กระเหยเป็นไอ
ครับ
เป็นเกลือโดยที่พืชกินได้แป๊บเดียวแต่ตัว3000เนี่ยก็คือเขาจะมีเม็ด2100มีแคลเซียมมีกำมะถันมี
อืม อืม อืม
ก็คือผสมอยู่ใน3000ทำให้พืชอะค่ะค่อยเร่งกินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทำให้พืชเขาเขียวทนเขียวนาน ค่ะ
อืม พี่
ก็คือมันก็คือจะเด่นเรื่องตัวนี้เลยคือปุ๋ยอันนี้ก็คือจะเด่นเรื่องความเขียวเขียวโทนเขียวนาน
พี่ใช้ของตัวนี้มานานไหม
ปีแรกครับ
ปีแรกเลย
ครับ
อ่ะแล้วมั่นใจยังไงว่าปีแรกแล้วเขาจะไม่มาโกหกเราว่ามันจะดีไม่ดีอะไรเงี้ย
ก็มันเห็นผลผลิตแล้วครับ
คือตอนนี้เท่ากับ ปีแรกพี่ใช้ตัวนี้ก่อนแล้วแต่ยังไม่ได้เห็นตัวหัว
ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ครับ
แต่พี่เคยทำมาแล้วหลายปีแล้วแต่อันนั้นอาจจะพี่รู้แล้วหัวขนาดไหน
ครับ
เดี๋ยวก็มาดูรอบนี้ว่าอันนี้ใช้ของเราแล้วหัวจะขนาดไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าหัวมันเล็กกว่าเดิมอ่ะ
มันคงเป็นไปไม่ได้ครับ
<laughs> เพราะอะไรเห็นใบมันเขียวใช่ไหม
เพราะมันต้นมันอวบครับ
มันต่างจากที่แล้วที่เคยทำอยู่
เพราะถ้าที่ทำมาที่แล้วต้นมันจะตั้งอย่างเดียว ใบมันจะไม่ปกอย่างนี้
ก็คือใบจะไม่เยอะ
อ๋อ
ใบจะไม่เยอะครับแล้วใบมันก็จะ
อืม
ออกประมาณสัก6 ใบ 7 ใบแต่ตอนนี้มันจะ9 ใบหรือ10 ใบแล้วครับ
เอ้ยอย่างนี้ผมเด็ดได้ไหม
ได้
ผมคนเด็ดหน่อยครับ
ครับ เนี่ยมันจะ9 ใบหรือ10
เด็ด
ใบ
พืชสาธารณะก็โดนปรับ500นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเอาที่เจ้าของบริษัท <laughs> ไร้เคมีคอนเอานะครับ
ครับ
อ๋ออันนี้คืออ่ะสมมติใบอย่างเงี้ย
ความงามของมัน
ความงาม
ความงามก็คือปกติมันจะมีกี่
ปกติถ้าเต็มที่ก็10 ใบ
10 ใบอันนี้2 4 6 8 9 แล้ว
เนี่ยครับ
ใช่อันนี้คือสมบูรณ์
ก็ถือว่าโอเคเลย
ครับมันสมบูรณ์แล้วครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือ
สมบูรณ์
มันเหลือตัวสุดท้ายก็
สมบูรณ์
มันก็จะได้10 ใบพอดี
แล้วอันนี้มันเขียวปกติมันเขียวขนาดนี้ไหมไม่ถึงขนาดนี้ไหม
ไม่ถึงขนาดนี้ครับ
อ๋อ อันนี้คือความสมบูรณ์ของมัน
ครับผม
อ่ะนั้นผมสรุปง่ายๆให้ ชาวเกษตรกรได้รับทราบนะครับ หรือผู้ชมทั่วไปสิ่งสำคัญของเกษตรกร2อย่างที่ต้องการคือมากๆเลยมี2ข้อแค่นั้นคือ1ใบเขียว
ใช่ค่ะ
ลำต้นแข็งแรง
ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมอันนี้คือต้องการแล้ว อันที่2ผลผลิต
ผลผลิต
ได้น้ำหนัก
น้ำหนัก
นะแป้งได้ค่าตามมาตรฐาน
ครับ
นะ
ใช่ค่ะ
ใช่
รสหวานถ้าเป็นผลไม้ก็ต้องรสหวาน
ใช่ค่ะ
แค่นั้นจบแล้วใช่ไหมน้ำหนักดีเพราะชั่งกิโลมันจะได้หลายตังค์ครับ
ใช่
<laughs> ถ้าน้ำหนักไม่ดีเหมือนคนผอมแห้งแรงน้อยเงี้ยมันก็ไม่ได้คราวนี้เราก็จะได้ตามแบบนี้เลย
ค่ะ
พี่มีอะไรที่จะบอกเกษตรกรไหม คนที่อาจจะยังไม่ที่เป็นสมาชิกแล้วยังไม่เคยใช้ของ สมาชิกไอสหกรณ์การเกษตรเนินขามของเราอยากจะบอกเขายังไงบ้าง
ก็ต้องกล้าลองครับต้องกล้าซื้อมาลอง
อืม อืม
เพราะที่ผมใช้ผมก็ลองผิดลองถูกมาแต่ตอนนี้มันได้ผลผลิตจริง
อืม คือเห็นแล้วว่า
ครับมันเห็นแล้วครับ
มันสวยมากแล้วตอนนี้
ครับผม
นะรอผลผลิต ตอนนี้นอนยิ้มกลับไปบ้านนอนกับสองคนภรรยานอนยิ้มกันทั้งวันทั้งคืนเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยว
สบายเรามีความสุขแล้วเราจะดูผลผลิต
ค่ะ เดี๋ยวพออีกสักประมาณ4-5 เดือนเดี๋ยวพี่เขาจะเริ่มทำหัวและ
อ่า
เร่งหัวเร่งแป้งและด้วยปุ๋ย
อ่า
ได้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งก็คือจะดูคราวนี้มันก็จะผมลืมก็จะดีขึ้นไอ้พวกนี้อย่างที่เราบอกไปมันประมาณกี่เดือนนะถึงจะมาเร่งหัวเร่งแป้งที่เขาเรียกระเบิดอะไรระเบิด
ก็คือประมาณ 4 เดือน ระเบิดหัว
อ่า
ค่ะระเบิดหัวแล้วก็ จะหนูก็แนะนำให้พี่เขาซื้อเอา15 3ตัวกับ 15 5 20มา
อืม อืม
ผสมกันลองระเบิดหั
อืม
วมัน ค่ะ
อืม แต่พี่ยังไม่เคยใช่ไหม ตัวนี้ยัง
อย่างอันนี้เดี๋ยว
ยังครับ
ก็
ให้พี่เขามาทดลอง
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้กำลังทดลองแล้ว
ครับ
เหมือนยังกับพี่เขาเป็นหนูลองยายังไงอย่างนั้นนะ <laughs> แต่ไม่ใช่พี่สวนพี่เคยอย่าพูดไปพี่วันเพ็ญน่ะผมเคยมาครั้งที่แล้วผมจำได้ว่าพี่วันเพ็ญก็สวย นะพอมาครั้งนี้สวยสวยก็เดิมอีกเพราะแกดีใจคือได้ผลผลิตดีเดี๋ยวพี่อำนาจก็เหมือนกันจะต้องได้ผลผลิตดีแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณและขอบคุณน้องเอ๋น้องเอ๋ หลายคนสมาชิกเนี่ยดูอยู่อยากจะฝากอะไรถึงคนที่เฮ้ย
ค่ะ
อยากจะลอง ดีไม่ดีอะไรเงี้ยเราจะบอกเขาไง
ค่ะก็ถ้าเกิดอยากจะได้ผลผลิตเหมือนอย่างพี่อำนาจก็เข้าไปที่สหกรณ์ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะที่ทำให้เพิ่มผลผลิต
อืม อ่า ครับ อืม
เพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกนะคะก็หนูเป็นตัวแทนของสหกรณ์ก็เป็นเจ้าหน้าที่การตลาดนะคะก็อยากจะฝากให้สมาชิกทุกท่านนะคะลองเปิดใจ
อืม ครับ อืม
เปิดซื้อรับปุ๋ยของสหกรณ์ไปดูนะคะเพราะว่าสหกรณ์เนี่ยคัดสรรปุ๋ยมาคือปุ๋ยที่ดีเอามาให้กับบริการสมาชิกเลย
ครับคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่มาหลอกเราแน่นอนเพราะสิ่งที่สำคัญเนี่ยสมาชิกเยอะถ้าสมาชิกร่ำรวยเจ้าหน้าที่เราก็จะมีความสุขด้วยเพราะเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอานำสิ่งดีๆเนี่ยให้กับสมาชิกใช้นะครับแต่ละคนเนี่ยแต่ละที่พื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันค่าของดินแต่ละที่แต่ละจุดก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับเราก็ต้องดูความเหมาะสมมันก็ต้องมีการตรวจวัดเรื่องของดินด้วยไหม
ค่ะ ไม่เหมือนกัน ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็มีเจ้าหน้าที่ในการตรวจวัด
ใช่ค่ะก็อันนี้ก็จะถามพี่เขาว่าแปลงดินของพี่เขาเป็นลักษณะใด
อืม ครับ
บางทีก็เป็นดินทรายบางทีก็เป็นดินปกติอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะให้ต้องให้
อืม ครับ
ทางตัวสมาชิกบอกเราว่าดินสภาพแบบไหนแต่ถ้าเกิดของพี่เขาเป็นดินที่เสียมากมีดินดานเยอะ
อืม
เราก็จะให้ เอาแคลซิแมกอะค่ะแคลซิแมกโกใช่ค่ะเอามาปรับสภาพดินก่อนค่ะก็คือช่วยทางด้านนี้ก่อนช่วยดินก่อนถ้าดินดีปลูกอะไรก็ขึ้น
แคลซิแมโกครับอืม อืม อ้าวใช่ครับดินดีปลูกอะไรก็ขึ้นครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่อำนาจเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้ มาบอกเคล็ดลับดีๆให้กับเราได้รับทราบแล้วก็เกษตรกรได้รับทราบแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่มาการันตีกันอีกครั้งหนึ่งให้รู้ว่าเอ๊ะของมันไม่ดีจริงเราไม่มาแนะนำแน่นอนนะครับเราไม่มีการมาเมคกันวันนี้เรามาอยู่ที่สวนจริงๆเรามาดูจากสภาพสวน สภาพพื้นไร่นาต่างๆที่เราไปกันทั่วประเทศเนี่ยให้เห็นว่าอันเนี้ยจากจุดจริงเลยแล้วก็ใช้จริงมันดีแบบไหนอย่างไรพื้นดินมันสภาพไม่เหมือนกันอย่างไรเราก็จะบอกตามสภาพดินใช้ตามสภาพดินได้ท่านไม่ต้องกลัวครับวันนี้เราอยู่ที่ หันคาบ้านเนินขามใช่ไหม
ใช่
โดยสหกรณ์การเกษตรเนินขาม
ค่ะ
อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทแต่ก่อนผมเคยอยู่ที่นี่มาแล้วเหมือนกันเคยอยู่ที่บ้านเชียนนะครับมาทำ ภารกิจธุรกิจที่บ้านเชียนอยู่พักหนึ่งนะครับประมาณสัก 8 เดือนได้ครับประมาณ8 เดือนแล้วก็ต้องกลับบ้านเพราะว่าธุรกิจเราหมดก็คือเราเปิดร้านอาหารที่นี่นะครับแต่ก่อนบอกไว้เลยว่าเปิดร้านอาหารแล้วก็ปิดไปแล้วนะนานแล้วหลายปีแล้วแล้ววันนี้เราขอบคุณสำหรับพี่อำนาจและก็คุณเอที่ได้มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเกษตรกรได้รับทราบวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับบริษัทไรเคมิคอนจำกัดนะครับรวมไปถึง สบู่พอสเมติกแล้วก็บริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัดเรสแพรอทที่นำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาได้ใช้สิ่งดีๆกันวันนี้เรามีของพิเศษนะฮะน้องเอมอบให้กับสบู่ที่เกษตรกรเลือกใช้นะครับเป็น สบู่พอสเมติก เขาเรียกว่าถูที่ผัวไปหอมถึงเมียนะถูเมียหอมผัวนะครับแล้วก็เสื้ออีกหนึ่งตัวสำหรับทำการเกษตรวันนี้มอบให้กับพี่อำนาจเลยครับเชิญครับคุณเอมอบให้นะครับขอบคุณพี่อำนาจเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้รายการสองเสือตะลุยทุ่งลากันไปก่อนครับครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนอย่างไรคอยติดตามรายการดีๆของเราได้ไปทั่วประเทศทุกสวนทั่วประเทศวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สินค้าดีมีมาตรฐานเรามีมาบริการล้วนแล้วแต่เป็นของดี